การเขียนรายงานเพื่อการปฏิบัติงานเชิงวิชาชีพ การเขียนรายงานหมายถึง การเขียนข้อมูล ข่าวสาร หรือเรื่องราวที่ผ่านการรวบรวมผล วิเคราะห์ และประเมินผล เพื่อนำมาเสนอเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ผ่านรูปแบบการเขียนที่มีระบบ ความสำคัญของรายงาน รายงานเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้องค์กรเกิดความรู้ความเข้าใจร่วมกัน เป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่ที่ส่งผลให้เกิดการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง สร้างสรรค์ และพัฒนาการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ผลการรายงานยังสามารถใช้เป็นหลักฐานเอกสารอ้างอิงได้อีกด้วย การเขียนรายงานเพื่อการปฏิบัติงานเชิงวิชาชีพมีหลากหลายประเภท ดังนี้ หนึ่ง รายงานเหตุการณ์ เป็นการเขียนรายงานเพื่อบรรยายเหตุการณ์ ตลอดจนวิเคราะห์ สรุปผล และให้ข้อเสนอแนะอย่างครบถ้วนลงในรายงาน โดยการรายงานเหตุการณ์ประกอบด้วยสี่ส่วนสำคัญ ได้แก่ หนึ่ง ขั้นส่วนนำ เป็นการให้รายละเอียดของการเกิดรายงาน เพื่อให้ทราบเรื่องราวโดยละเอียด สอง ขั้นเนื้อหา เป็นการวิเคราะห์สาเหตุที่เกิดขึ้น สาม ขั้นสรุปผล เป็นขั้นตอนการสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้น สี่ ขั้นการให้ข้อเสนอแนะ เป็นการหาแนวทางแก้ไขหรือแนวทางป้องกัน สอง รายงานผลการปฏิบัติงาน เป็นการรายงานความก้าวหน้าในการปฏิบัติงาน หรือผลสำเร็จของการดำเนินงาน มีจุดมุ่งหมายเพื่อแสดงผลงานทั้งด้านการดำเนินงาน ความสำเร็จ และอุปสรรคของการปฏิบัติงาน ซึ่งการรายงานผลการปฏิบัติงาน เป็นงานเขียนที่ไม่กำหนดรูปแบบ แต่ต้องเขียนให้มีรูปแบบสวยงาม ดังนี้ หนึ่ง รูปแบบการเขียนควรเป็นรูปแบบที่หน่วยงานนั้นๆกำหนด สอง วิธีเขียนควรเขียนอย่างละเอียดทุกขั้นตอน มีการวางโครงเรื่อง อ้างอิง และยกตัวอย่างประกอบชัดเจน นอกจากนี้ต้องเขียนแบบสรุปความ เรียบเรียงให้ได้ใจความที่ดี กระชับ ชัดเจน และเข้าใจง่าย สาม รายงานการประชุม เป็นหนังสือราชการประเภทหนึ่ง ซึ่งเลขานุการมีหน้าที่ในการจดการประชุม และนำเสนอในรูปแบบรายงานการประชุม โดยรูปแบบรายงานการประชุมนั้น จะยึดตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยสารบัญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สี่ รายงานทางวิชาการ เป็นการนำเสนอผลการศึกษาค้นคว้า ซึ่งรวบรวมและร้อยเรียงข้อมูลอย่างมีแบบแผน ช่วยให้ผู้รับรายงานทราบผลของการศึกษาค้นคว้าของผู้จัดทำรายงาน สามารถนำมาใช้อ้างอิงได้ โดยส่วนประกอบของรายงานมีดังนี้ หนึ่ง ส่วนต้น ได้แก่ ปกนอก ปกใน คำนำ และสารบัญ สอง ส่วนกลาง ได้แก่ เนื้อหาส่วนต้นที่มักกล่าวถึงความเป็นมาของปัญหา หรือสภาพการทั่วไป เนื้อหาส่วนกลางซึ่งเป็นสาระสำคัญของรายงาน และเนื้อหาส่วนท้ายคือบทสรุปและข้อเสนอแนะ สาม ส่วนท้าย ได้แก่ บรรณานุกรม ภาคผนวก และดัชนี